สวัสดีเจ้า วันนี้กลับมาพบกับน้องกาแถมแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปสำรวจซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ราคาแพงอันดับต้นๆในนิวยอร์กเลยนะแล้วเราไปดูกันนะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยมันจะขายอะไรบ้างทำไมมันถึงแพง ติดตามกันเลยนะคะ วันนี้ห้ามพลาดไปด้วยกัน ไป ตอนนี้เราก็เดินกันอยู่ย่านเบดฟอร์ดนะคะ เรากำลังเดินไปที่ Wholefood ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมืองเบดฟอร์ดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงวันนี้ นี่ร้านนี้คือร้าน Chipotle นะคะ เป็นอาหารเม็กซิกันแบบตักๆ แล้วก็มีพวกแบบ burrito wrap อะไรเงี้ย นี่ WeWork WeWork นี่มันก็เป็นสถานที่ที่เขาเอามาไว้แบบเป็น share work space กันนะคะ WeWork ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มาแบบ sharing space ออฟฟิศกันทำงานอะไรเงี้ย นี่ตอนนี้ให้ดูปลั๊กที่ชาร์จแบตรถไฟฟ้านะคะ ที่นี่เขาก็แบบมีจุดชาร์จแบตตามถนนทั่วไป
รถกระบะอันนี้เท่มาก
โอ้รถเท่เว้ย ก็รู้สึกว่าคนก็หันมาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็มีจุดอำนวยความสะดวกเยอะ รถเฟี้ยวอ่ะ เทสลา นี่ อันนี้คอนแอดเขาทำไว้ให้นะคะ นี่ พี่เขาอันนี้เขาจ่ายตังกันป่ะพี่
จ่ายสิ
อ่ะเหรอ ไม่ได้ชาร์จฟรีเหรอ ถึงแล้ว Wholefood Market นี่เข้ามาก็เจอกับโซนดอกไม้ก่อนเลย แล้วก็เป็นอาหารแบบ grab and go อาหารพิซซ่งพิซซ่าอะไรก็ว่าไป มีผลไม้ตัดแต่ง โอ้ sorry ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอ้ นี่ให้รถเข็น ไปอีกเลนหนึ่ง ลงมาเราก็เจอกับโซนผลไม้ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผลไม้ที่นี่มันมีอะไรบ้าง เริ่มจากตรงนี้เลย ก็คือเป็นบลูเบอร์รี่ มันก็จะมีหลาย ๆ ยี่ห้อเนาะ นี่เป็นแบบ Twin River อะไรเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าที่เอามาส่งแหละเนาะ นี่ ราคานะคะ ราคาบลูเบอร์รี่อยู่ที่กล่องละ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ
สำหรับออร์แกนิกอะ
สำหรับออร์แกนิก ที่ Wholefood เนี่ยเขาเน้นเป็นออร์แกนิกส่วนใหญ่นะคะ
แต่ว่า
คือของน่าจะเกือบร้อยแบบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นของออร์แกนิกหมดเลย นี่มีทั้งราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ที่เราเพิ่งไปเก็บกันมา
อ่าราคาเท่าไหร่
<laughs> ราคาแบล็คเบอร์รี่อยู่ที่กล่องละ เจ็ดจุดหกเก้า มันจะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่ค่ะ ถ้ากล่องเล็กก็ สี่จุดสี่เก้า เออราสเบอร์รี่ก็มีกล่องเล็กกล่องใหญ่ กล่องเล็กก็ ห้าจุดสี่เก้า กล่องใหญ่ก็ เจ็ดจุดสี่เก้า
เออลูกนั้นดีกว่า
นี่สตรอเบอรี่ อันนี้เนี่ยที่เขาว่ากันว่ามันอร่อยแล้วก็ดีมาก แต่ว่ามันก็แพงใช่ไหม มันเป็นแบบโอมากาเสะเบอรี่ มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ปะ
ก็อร่อย
มาจากที่ไหนอ่ะ
ญี่ปุ่นแหละ
เออ
โออิชิ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า
นี่สตรอเบอรี่มีแค่ประมาณแปดลูก สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า โหลูกละเกือบ
เดี๋ยวมันราคาไทยเท่าไหร่
เออ ตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ สามสี่ร้อยอ่ะ นี่ค่ะ ก็มาเป็นมะเขือเทศนะคะ มีหลายๆสายพันธุ์เป็นออร์แกนิกหมดเลย ถ้าบ้านเฮาก็ร้องก็ฮ้องว่ามะเขือส้ม พาวละ สามจุดเก้าเก้า เอ๊ะ สงสัยไหมว่าทำไมราคาปกติเท่านี้ ราคาถ้าเป็น Amazon Prime จะได้เท่านี้ เพราะว่า Amazon ได้ทำการซื้อ Wholefood ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือทุกอย่างที่เป็นถ้าเราเป็นสมาชิก Amazon เราก็จะได้ส่วนลดหรือว่าได้ benefit จากที่ Wholefood ด้วย นี่พีชเต็มเลยลูกพีช ดูสิ นี่เป็นโดนัทพีชลักษณะมันคล้ายกับโดนัทเห็นนะ ถ้าบ้านเราเหมือนลูกจันทร์นะ <laughs> เออ อันนี้พาวละ สี่จุดหนึ่งเก้า ค่ะ นี่ไงลูกพีชที่ไม่มีขนที่เราไปกินแล้วเราบอกว่าอร่อยอ่ะ
อะไรมันเน็กทารีน
อันนี้เป็น Yellow Nectarine นี่ เป็นพีชแบบไม่มีขน อันนี้ก็พาวละ สามจุดเก้าเก้า อันนี้เป็นพีชแบบมีขน อืม โหยมันดูน่ากินอ่ะ หอมด้วยอ่ะ โห มี red plum โห มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เราก็เดินมาที่โซนผักกันแล้วนะคะ โห ไม่ผักมันเยอะขนาดเยอะชนิดขนาดนี้เนี่ย ร้านพี่แอดจะเปิดสู้ได้ไหมเนี่ย กะหล่ำก็มีหลายชนิด กะหล่ำม่วง กะหล่ำเขียว อันนี้ก็แบบเป็นกะหล่ำที่มันแบบเอ่อไม่แน่นมาก อันนี้เป็นกะหล่ำคล้ายๆบ้านเราอะที่บ้านเราไปทำกับข้าวแบบผัดกะหล่ำปีน้ำปลาอะไรเงี้ยนะ อันนี้บาทเก้าเก้าต่อพาวนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำแดงกะหล่ำม่วง บาทสี่สิบละหนึ่งจุดสี่เก้าเหรียญ เออ อันนี้เป็นกะหล่ำแบบ <coughs> แบบหัวใหญ่ๆอ่ะ แบบหนักๆอ่ะ เออ แบบของที่ไหนไม่รู้อ่ะ เออ แต่ว่าเป็น อันนี้จะถูกกว่าค่ะ หนึ่งจุดสองเก้า เหรียญ ดู kale นะคะว่า kale กี่บาท นี่ ผัก kale สองเหรียญเจ็ดสิบเก้าต่อพาวนะคะ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ อ๋อ เป็น red beet อืม ถ้าเป็นลูกบีท บีทรูทเงี้ยเหรอ เออ มีทั้ง อันนี้เป็น golden beet เป็น red radish ก็คือไชเท้าสีแดง <laughs> เออ อันนี้เขาก็นิยมมาไปกินแก้มกับพวก เอ่อ ทาโก้งทาโก้อะไรเงี้ยเนาะเขาไปใส่กันในอาหารอร่อยเลยค่ะ ที่นี่นะคะ มีผักชีลาวด้วยนะคะ นี่ผักชีลาวหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า dill dill บ้านค่อยห้องผักจีลาว อันนี้บ้านนอกห้องผักจีหอมป้อมหอมป้อม อันนี้ก็เป็นต้นหอมบะไดต้นหอมบะไดห้องอ่าอันนี้มัดละหนึ่งเหรียญสี่สิบเก้าไหนพอเหรอโหนี้เรามาอยู่ที่โซนเห็ดแล้วค่ะ เห็ดมีแบบโคตรเยอะ แต่ว่าเห็ดที่นี่ไม่ถูกนะคะ บอกเลย นี่ portobello portobello อันนี้ก็เป็นแบบเห็ดนางฟ้าบ้านเราที่นี่เรียกว่า oyster mushroom นะคะ นางฟ้านางฟ้า อันนี้เป็นชิตาเกะ
สิบบาทเองเหรอปะ
เอาสิ นี่นี่อันนี้เป็นเห็ด นี่ Lion's Mane mushroom ไผ่บอกว่ามันเป็นเห็ดที่มีประโยชน์มาก ๆ ช่วยบำรุงในเรื่องของสมองด้วย เอาไปให้หน่อยเราอยากสร้างเซลล์ในสมอง
เออ
ที่นี่เขาไม่ได้ขายพริกแดงแบบบ้านเรานะ แบบพริกนางพริกชี้ฟ้าพริกอะไรเงี้ย แต่มันมีพริกอันนี้เว้ยที่โคตรเผ็ด คือแค่หั่นน่ะ
นี่ โอ้
คือแค่หั่นน่ะก็คือแสบนิ้วแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือ Carolina Reaper นะคะ ที่ <coughs> เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
ที่เผ็ดที่สุดในโลก
ถ้าเกิดใครสายกินเผ็ดนะ เอาอันนี้ไปทำกับข้าว แล้วก็อันนี้ฮาบานิโร่อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกัน ที่นี่มีขายพริก Thai pepper ด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้ แต่ว่าความพริกของเขาอ่ะมันใหญ่ใหญ่กว่าพริกบ้านเรามากๆเลยอ่ะ ดูสิ
นะมะเขือม่วงจิ๋ว
เออไหนเนอะนี่มะเขือม่วงจิ๋วเหรอ จิ๋วแค่ไหนไหนเทียบกับมือสิ
อ่า
อันน้อย
อ่า
เออ นี่มะเขือ อันนี้ eggplant ของฝรั่งนะคะ มะเขือม่วงฝรั่งเขาอันใหญ่เบ้อเร่อเลย <coughs>
Oh my God, what is that?
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนซีฟู้ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าซีฟู้ดที่นี่ราคาเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ นี่เป็น Product of No Norway Atlantic Salmon นี่มีปลาคอต
ตรงเนี้ย
นี่ ว้าว กุ้งแบบปอกเปลือก เอ้ย กุ้งแบบไม่ปอกเปลือก นี่กุ้งก็ราคาไม่ถูกนะ กุ้งก็จะมีแบบทั้งแบบปอกเปลือกแล้ว อันนี้แบบว่า <coughs> ลวกแล้ว พร้อมรับประทานแล้ว แต่เวลาเราเอาไปกินอีกทีเราก็ต้องเอาไปลวกอีกทีนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นค่ะ โซนที่อยู่ข้างหน้าเราก็เป็นโซนเนื้อสัตว์ละค่ะ ก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ เออ มีหมูสับเนื้อสับอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการเลยนะคะ ราคาหมูสับที่นี่อยู่ที่ เอ่อ พาวละ ห้าจุดเก้าเก้า เออ อันนี้คือหนึ่งพาวนะคะ เขาได้ชั่งไว้แล้ว นี่ อันนี้ห้าเหรียญเก้าเก้า ถ้าไปทำกะเพราหมูสับก็คือแบบ สบายสบายเลยนะ เออ เป็นหมูออร์แกนิกมันก็จะแพงกว่าหมูที่ตลาดจีนนะคะ นี่ ไก่ก็ออร์แกนิกนะคะ ทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าออร์แกนิกก็คือราคามันก็จะสามารถ up ได้ <laughs> ขึ้น <laughs> ราคาก็จะแพงขึ้นเพราะก็มีคำว่าออร์แกนิก ถ้าเป็นตลาดจีนก็อาจจะพาวละหนึ่งเหรียญสองเหรียญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเป็นคำว่าออร์แกนิกก็พาวละเก้าจุดเก้าเหรียญ เออ เอาแซ แต่ว่าเราก็ต้องกินสิ่งดีๆให้ร่างกายนะ อุ้ยนี่ดูน่ากินจังเป็นแบบ ไก่กางจ้อง <laughs> ไก่ไก่เขาเรียกว่าอะไรนะ lollipop ทำไก่ให้มันแบบเอากระดูกล้นขึ้นมาข้างบน เออ นี่ไก่ทั้งตัวนะคะ เอ้าทำไมไก่ตัวมันถูกกว่าไก่ที่ตัดตัดวะ อ๋อนี่ ไก่ตัวตัวละ สิบเอ็ดจุดสองห้า เหรียญนะคะ เออ เอาเซ ข้าวมันไก่ต้องเข้าแล้วมั้ง
แม่ไม่ไม่ไม่ทำ
อืม เรามาดูกันเนี่ยว่าไข่ที่ Wholefood เนี่ยมันกี่บาทคะตอนนี้ เพราะว่าขึ้นชื่อด้วยความออร์แกนิกนะ สิบจุดเจ็ดเก้า เหรียญ ไหนดูที่มันเป็นสีอะไรวะ อ๋อ นี่ไง
สีน้ำตาล
ออร์แกนิกก็เป็นสีน้ำตาล อ่ะ เก็บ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 แต่ของเขาแตก นี่เป็นออร์แกนิกหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือแพ็คละสิบสองอันเท่ากับอันนี้ เก้าจุดเจ็ดเก้า เหรียญ โอ้
แพงนะสามร้อย
แพงอ่ะ สามร้อยอ่ะ สิบสองฟองอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาที่มันย่อมเยาลงมาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่ เล็กลงมาค่ะ ขนาดเล็กลงมาหน่อยก็นี่อยู่ที่ สี่จุดเก้า สี่จุดสองเก้า เหรียญนี่ เบอร์เล็กหน่อย ก็ไม่เป็นไรเนาะกินเบอร์เล็กก็ได้เนาะ <laughs> นี่
ไข่เป็ดไข่เป็ด
โอ้ยมีไข่เป็ดด้วยโว้ย แต่ไข่เป็ดที่นี่มันไม่ค่อยจริงๆ คนไม่ค่อยนิยมกินเนาะ ไข่เป็ดกล่องละ เจ็ดจุดสามเก้า เหรียญแต่ว่าได้แค่หกเหรียญให้แค่หกฟองเองนะ คือที่นี่นะคะ เวลาเขาจะทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยเขาก็จะมาซื้อของที่ตลาด แต่ว่ามันไม่ได้มีตลาดแบบบ้านเราที่เป็นตลาดสดตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะต้องมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ คือตอนที่เรามาใหม่ๆเราก็แบบหูเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ไม่มีตลาดสดอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันก็เป็นความสะดวกสบายเหมือนเราไปโลตัสเราไปบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแพงกว่าตลาดสดเนาะเพราะว่ามันได้ทำการแบบตัดแต่งหรืออะไรมาแล้ว ให้มันดีมีคุณภาพ แล้วบวกกับที่ Wholefood เนี่ยนะคะ มันเป็นของขึ้นชื่อว่าออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะไม่มี เขาไม่มีพวกแบบโซดาแบบโค้กเป๊ปซี่อะไรเงี้ยขายนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเขาก็ไม่มีเขาแต่เขามีเป็นของของบริษัทเขาเอง เดี๋ยวเราพาไปดูตรง section น้ำดื่มดีกว่าว่าที่นี่เขานิยมดื่มอะไรกัน โซนของใช้น้ำดื่มสบู่เขาไม่ใช่สบู่พูดผิดทิชชู่น้ำดื่มอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นแบบพวกอุปกรณ์ซักผ้า อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ เมเยอร์ดีสำหรับทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ล้างมือ สบู่เขาเรียกอะไรนะที่ทำความสะอาดพื้นที่ทำสเปรย์ฉีดบ้านหอม น้ำยาล้างจานคือมันดีมากนะทุกคนเราแนะนำเลยอ่ะอืมชอบเอ้ยซื้ออันนี้กลับหน่อย I clean everyday clean เนี่ย เนี่ยอย่างกระดาษทิชชู่อ่ะเขาก็มีแต่แบรนด์ของ Wholefood เองนะคะ ไม่ได้แบบว่ามียี่ห้ออื่น ๆ ที่ขายตามห้างทั่วไป น้ำดื่มก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะคะ น้ำดื่ม Wholefood นี่ของ Wholefood นี่ Poland Spring แล้วก็มี Just Water Just Water นี่ดีนะคะ ส่วน Smart Water เขาบอกว่าไม่ดี
Okay.
นี่กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษเช็ดตูดของ Wholefood หนึ่งแพ็คมีหกอัน ราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า เนี่ย แพงนะคะ ตกอันหนึ่งบาทเหรียญกว่า ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นก็คือถูกกว่า ยี่ห้อนี้แพง เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้สิ โหอันนี้ก็มีหลายม้วนกว่า แต่ก็ไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้มียี่สิบ สิบสองม้วน สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เออ ก็คือแพงค่ะ เออ ถ้าซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะถูกกว่า อันนี้สิบเจ็ดเหรียญสามสิบโล เออ อันนี้ถูก สามสิบม้วน สิบเจ็ดเหรียญ นี่นะคะที่ Wholefood นะคะ นอกจากของแห้งเขาก็มีของสดด้วยนะคะ ก็คือเป็นอาหารเหมือนสลัดบาร์ให้เราแบบมาตักแล้วเราก็เอาไปชั่งกิโลนะ ก็คือเอามีกล่องให้กล่องเขาเรียกมันจะมีจุดให้รับกล่องแล้วก็มาตักตักตักแล้วก็ไปชั่งกิโล ก็คือเหมาะกับพวกสาวออฟฟิศนะคะ ที่ตอนกลางวันมีเวลาน้อยๆ แล้วก็อยากกินของมีประโยชน์ก็มาจัดที่นี่ได้เลยค่ะ มีอะไรกินบ้าง Mac and cheese อันนี้เป็นเอ่อผัด ไออะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ลูกอะไรนะ เออ นี่เป็นแบบฟักทองอบมันอบอะไรเงี้ยนะคะ นี่เป็นสโมซ่า เออ ข้าว มีบายานี่ อืม น่ากินอยู่นะคะ เขาก็มีครบวงจรเลยแหละ ตรงนี้ก็มีอาหารเพิ่มค่ะ มี Mexican rice มีไก่ มีปลาแซลมอน นี่นี่ beans Brussels sprout ที่เมื่อกี้ที่ลืมชื่อว่ามันชื่ออะไรวะ เออ มันบด โอ้ยน่ากินจังเลย อ๋อ ตรงนี้มีเครื่องตัดขนมปังด้วยนะคะ ก็คือว่าถ้าเราซื้อขนมปังแบบเป็นอันแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้ตัดเขาก็จะมาเข้าเครื่องนี้แล้วก็ตัดให้ โอ้ เลิศ เรามาดูเขาตัดขนมปังกันนะคะ อ๋อ <laughs> ขอดู
แย่เขา บอกเขาก่อน
อืม เรียบร้อย ว้าว ตัดให้เสร็จสรรพ Thank you <laughs> Thank you. รถเข็นไปอีกทางหนึ่งแล้วเราก็ไปอีกทางหนึ่งแล้วเราไปเจอกันข้างบนนะคะ รถเข็น ทุกครั้งที่เข้ามาใน Wholefood นะคะ อย่าลืมสแกนสมาชิก Amazon Farm เอ้ย Amazon Farm
<laughs>
<laughs> เราจะได้ส่วนลด นี่ อ้าว
ไม่ลดสักบาทเลย
ไม่ลดสักบาทเลยเลยวะ <laughs> ออกมาจาก Wholefood เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ที่พามาสำรวจราคาแล้วก็มาสำรวจของใน Wholefood คือที่ Wholefood เนี่ยของมันก็ค่อนข้างที่จะมีราคานิดนึงนะคะ แต่ด้วยความที่ของเนี่ยมันมีคุณภาพดี มันก็มีความคุ้มค่ากันเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปเบาๆเนาะ พามาเดินเล่น แล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาไปทำอย่างอื่นอีกนะคะ ได้เวลาไปเข้าร้านทำงานและก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีประโยชน์กับใครที่อยากจะเห็นแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อเมริกาเป็นยังไง วันนี้เราก็พามา Wholefood แล้วนะคะ ไปค่ะ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า